หน่อยค่ะ โอเค
อืม
วิวิขอขวดน้ำยาให้อาจารย์หน่อยวางตรงโต๊ะหน่อย อ่ะ วางโซฟานะ อ่ะ มาดูการล้างคิ้วนะคะ ล้างคิ้วด้วยน้ำยานะคะ ไหนมาดูสิ ตัวนี้ไม่ทำสติกเกอร์อุ๊บอ่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำยา เอ็น เค Super Clean แปดแปดแปด นะคะ ทีนี้เราใช้สูตร for body เหตุผลคือ คิ้วที่เขาสักมาเป็นลายเส้นนะคะ คิ้วที่เขาสักมาเป็นลายเส้นนะคะ แล้วเป็นลายเส้นแบบเขียวๆเคมีสมัยก่อนนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ใครซื้อน้ำยาไปแล้วควรจะมี พี่เอมาดูกล้องอาจารย์ชัดมาก อยู่ด้วยกันนะแม่
อ๋อ
ค่ะชัดมาก
เป๊ะ
เป๊ะมากๆ เห็นทุกอนูเลยค่ะ
ค่ะอ๋อ
ไม่ต้องกลัวไม่เห็นนี่ทุกอนูเลย ใช้เข็มเบอร์สามกลมค่ะนะคะ ใช้เข็มสามกลมเบาๆ ขอให้เราเปิดแผลได้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ น้ำยาขอให้แค่เราเปิดแผลได้นะคะ แล้วก็หมักไว้นิดนึง เห็นไหมคะ เห็นไหม กล้องเห็นชัดมากนะคะ เราทางแผลขึ้นมาเลย นะคะ ค่ะ ใช้เบอร์สามกลมนะคะ ลายเส้นเราจะใช้เข็มแบนไม่ได้นะ ลายเส้นใช้เข็มแบนไม่ได้ค่ะ
พี่วีขอทิชชู่หน่อย
อืม พี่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 แป๊บนึงมาถือไว้อาจารย์เอาเองอ่ะ ถือไว้นะคะ พี่ถือไว้ อืม โอเคเดี๋ยวเอามาให้
เนี่ยค่ะ คือการล้างลายเส้นนะคะ เราจะใช้เข็มสามกลมนะคะ หรือห้ากลม ดูว่าขนาดเส้นเขาใหญ่แค่ไหน ถ้าเส้นเขาใหญ่มากกว่านี้นะคะ เราต้องใช้เข็มห้ากลมนะคะ หนึ่งกลมไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งกลมมันเล็กเกินไป
ดูดูเส้นเส้นขนคิ้วเป็นหลักค่ะ
อันนี้ก็จะคือมายังไงออกอย่างนั้นเลยค่ะ ค่อยๆสะกิดออก เพราะถ้าเกิดเป็นลายเส้นมา ถ้าเกิดเราไปขยี้เลย มันก็จะเป็นแผลที่กว้าง
บางคนถามว่าเอามีดได้ไหม ถ้าจะเอามีดต้องบอกว่าต้องใช้ใบมีดซิกแซกนะ ใบมีดกรีดไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใบมีดซิกแซกก็พอได้อยู่ ใบมีดสองแถวหรือซิกแซกก็พอพอได้นะคุณเปาเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูเอาให้สองอันเลย
ใบมีดซิกแซกอะโอเคเลย
ไม่เอา อ่ะ อย่างเงี้ย อ่ะ อย่าหมุน อ่ะ เดี๋ยวมันมา เดี๋ยวมันมา อ่ะ ค่ะ เอียงตาม โอเค
ได้โอเค
อ่ะทำท่านอนโทรศัพท์
ได้ค่ะ
อ่ะ คุณเปาคุยไปก่อน เดี๋ยวอาจารย์เอาใบมีดซิกแซกให้
อ่า เดี๋ยวหัวคิ้วเรา ข้างๆหัวนี้จะใช้ใบมีดซิกแซกให้ดูนะคะ
อ่ะ จะมีสองอย่าง
ใช้เครื่องก็ได้ซิกแซกก็ได้นะคะ การล้าง
ได้หมดเลย เดี๋ยวเอาใบมีดซิกแซก
หรือจะใช้สองแถวก็ได้เหมือนเดิม
จะมีหมดเลย
อยู่บนโต๊ะนะอาจารย์ซิกแซก
นะ อ๋อ
ตรงโต๊ะพี่วิ นะคะ ล้างลายเส้นนะคะ มายังไงไปแบบนั้น ถ้ามาเป็นสไลด์เราก็ล้างออกด้วยเข็มแบนนะคะ
วิวิ
ล้างออกด้วยเข็มแบน ถ้าเป็นสไลด์ แต่ถ้าเป็นลายเส้นห่างๆมาแบบนี้เราจะไม่สไลด์นะ ไม่งั้นเขาก็จะเป็นแผลที่กว้างกว่าเดิมนะคะ ทั้งๆที่มันเป็นลายเส้นให้เห็นชัดๆ เห็นไหม ถ้าเราไปขยี้มันก็กลายเป็นแผลทั้งหมด
ค่ะจากนั้นก็ไปตามเส้นนะคะ
ใช่ ไปตามเส้นเลยค่ะ ค่อยๆขยี้ขึ้นขยี้ลงแบบนี้ เบาๆ แค่เปิดแผลเอง ไม่ต้องไปยัดแบบเข็มจนมิดด้ามนะ สะกิดเบาๆก็พอนะคะ นี่ก็ออกแล้วนะ ล้าง ล้างลายเส้นนะคะ แบบนี้คือล้างลายเส้นนะ นิดนึง
แต่ส่วนมากเราใช้แบบมีดสองแถว
การล้างคิ้วจะแสบกว่าการทำคิ้วเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ เพราะมันเป็นการดึงสี
ยิ่งลายเส้นมันจะลึก มันกรีดมาลึกแล้ว
ใช
มันแตะมันจะเจ็บกว่าทำคิ้วนิดนึง
่ เพราะเราไปกรีดตามรอยเข็มเดิมเขา
นิดนึงค่ะลูก แบกไปหน่อยนึง
กรีดตามรอยเข็มเดิมเขาก็จะรู้สึก
น้องถึงบอกว่าเจ็บไง หนูทำเจ็บมากนี่แหละ เพราะว่าเขากรีดเราลึก อ่ะ ทีนี้ใช้ใบมีดค่ะครูเปา ใบมีดสองแถวค่ะ
ไม่มีสองแถวก็จะมีสองแถวแบบนี้
ค่ะน่ะไม่ต้อง
หนู
ไม่ต้องกลัว
กลัวค่ะคุณค่ะ
กลัวไหมไม่กลัวไหมไม่กลัวเบาๆแค่สะกิดเบาๆเปิดแผลเฉยๆลูก
อันนี้เบาๆ
เพราะว่าหนูโดนอันนี้มานะคะมันแบบ
น้องเขาโดนกรีดคิ้วมาเขาเจ็บเขากลัว แล้วก็มีใบมีดซิกแซกแบบนี้ค่ะใบมีดซิกแซกแบบนี้
สะกิดเบาๆ
ไม่ใช่ไปเฉียงนะ เป็นซิกแซกก็ได้ได้สองแบบเลย
อืมอ๋อเป็นเชือกเก่า
ใช่ ถ้าถ้าสมมติว่าคือแบบเส้นมันใหญ่ใช้สองแถว ถ้าเส้นเล็กใช้ซิกแซกเดี๋ยวจะทำให้ดูสองอันเลย
ๆค่ะ
เดี๋ยวสอนหมดแล้วค่ะ สอนหมดเลย
อยากจะบอกว่า
แต่อย่าเอาใบมีดแบบที่ไปกรีดคิ้วไปกรีดนะไม่ได้นะ
เห็นไหม ก็ตามเส้น มันก็ออกตามเส้นเลย
ตามเส้นเลยมันออกมาเลย
ก็ขออนุญาตเพื่อนๆนะคะขออนุญาตอาจารย์ด้วยค่ะอยากจะบอกว่า แค่ดูไม่พอนะคะ เอเอขอการันตีเลยค่ะว่าให้มาสัมผัสเองเพราะว่าคุณจะได้อะไรหลายอย่างกว่าที่คุณคิดเลยนะ แจ้งก่อนเลยนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ใช่นาม้านะคะ จะอยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้เพื่อนๆค่ะ
ไม่ใช่หน้ามานะคะ
ค่ะไปเผาบ้านได้เลยค่ะถ้าพูดผิดอยู่บ้านนุ่นหอมนะคะ เอ่อจังหวัดสกลนครค่ะ
พี่เอเอาตรงๆนะเมื่อวานขอเมาส์พี่เอหน่อยไม่กล้าจะเรียนด้วยซ้ำเอ๊ะมันจะได้อะไรไหมนะเอ๊ะ
เขา
ใช่
จะ
มาลองภูมิก่อน
ค่ะ
อ่า
อาจารย์
ใช่ค่ะมาลองภูมิก่อน
จะ มาลองภูมิก่อนว่าเออครูจะสอนได้จริงไหมฉันไปสองที่ฉันก็ไม่ได้อะไร
อืม
ใช่ค่ะ
มากมาย ฉันจะโดนหลอกอีกไหมคุณเอเป็นคนที่แบบนะต้องบอกเลยว่าประสบการณ์แกสูงแกโดนมาแล้ว แกก็กลัวมันจะไม่ได้อะไรนะคะแกก็มาดูถึงที่เลยไปถ่ายรูปหน้าตึกเรียบร้อยเลยอ่ะอันนี้เป็นมีดซิกแซก อันนี้จะมีแถวเดียวนะอันนี้จะมีสองแถวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอันนี้มีสองแถวเห็นไหมคะมันจะกว้าง
อันนี้
อ่ะแล้วสำหรับเส้นใหญ่ๆจะใช้ตัวนี้ถ้าสมมติว่าอ่าเส้นไม่ใหญ่ใช้ตัวนี้พอใบมีดซิกแซก
ค่ะ อันนี้ก็ใช้ง่ายมากๆ
ใช้ง่ายอ่าได้สองอย่างเลยถ้าเส้นเล็กๆใช้ใบมีดซิกแซกพอ ค่อยๆสะกิด แต่เอาน้ำขึ้นมาหน่อยสะกิดเบาๆค่ะเปิดแผลมันก็ออกแล้วค่ะสีเราอ่ะเปิดแผลนิดเดียวน้ำยามันจะดึงสีขึ้นมาเลยค่ะ
วันนี้ใช้ง่ายค่ะทุกคน เห็นไหมมันจะตามเส้นเลย
อืมใช้ได้สองอย่างค่ะ ใช่
อืม
ถ้าแผลเล็กอ่ะเราใช้แค่ซิกแซกพอครูเปาเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบว่าเป็นแผลใหญ่ๆหรือว่าเป็นเส้นใหญ่ๆใช้สองแถวเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คืออยากว่าอยากให้เพื่อนๆได้แล้วก็ได้รู้ได้เห็นข้อมูลจริงนะคะแล้วก็ดูเทคนิคจริงนะคะแอบส่องเลยค่ะ
แชร์เลยค่ะ
แอบส่อง
อันนี้เอเป็นคน
แชร์ได้เลย
<laughs> ถือกล้องให้เองเลยนะคะนี่
<laughs> คุณเอน่ารักนักเรียนน่ารักมากเลยจัดการถือกล้องเองเลย
อยากแบ่งปันอยากแบ่งปัน
เรียนน่ารักมาก คืออยู่กับความจริงเถอะค่ะ อย่าไปอะไรมากเลย
แบ่งปันความรู้กัน
อาจารย์อยู่กับความจริงนี่แหละ ง่ายสุดๆละ ความจริงเป็นสิ่งที่ทำให้เราทำงานได้จริง ไม่ต้องมโนไม่ต้องอะไรเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม
ลายเส้นมันจะเจ็บกว่าสไลด์นะคะ การล้างสไลด์เพราะว่าเขากรีดเข็มลงไปลึกกว่า
อืม
นี่เห็นไหมออกแล้วเนี่ยค่ะ ดึงขึ้นมาหมดละ
อืม อืมใช่ จะมาเอาใบมีดเฉียงตัวยูมาล้างไม่ได้นะต้องเอาซิกแซกซิกแซกสองแถวดูที่ความใหญ่ความยาว ข้อดีของน้ำยาเรามันคือมันวิเศษมากตรงที่ว่าแค่เปิดแผลมันก็ดึงสีขึ้นมา
แล้วก็หมักที่เราทำแผลไปแล้วแล้วก็หมักทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็ไปเส้นใหม่
อืม แค่นี้เองค่ะ ออกแล้วนั่น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราจะเช็ดให้ดูนะคะ จะดึงสีขึ้นมาเราเห็นชัดเลย
เพื่อนๆค่ะ เอลองทำเองวันนี้แล้วค่ะ เอ Amazing มากค่ะ
อ่ะทีนี้คุณเอมาลองให้คุณเอลองให้คุณเอลองค่ะ
สะกิดสะกิดแป๊บเดียวค่ะ
มา มาลอง
คุณเอลองนะคะ
สะกิดแป๊บเดียวแบบสีออกมาเลย
ไป
มา
ค่ะ
ให้คุณเอลองนะคะสามเส้น
สามเส้น
<laughs> เลยสามเส้นให้คุณเอลองนะคะ อ่ะคุณเอลองเลยค่ะลองเลยนะคะ ใส่ถุงมือเลยนะคุณครูทำให้ดูแล้วเมื่อกี้ สามเส้นทีนี้พอพอล้างหัวคิ้วออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณรู้ไหมคะคิ้วเขามีอยู่แล้วอ่ะอย่าไปบังคับ
ยิ่งสวย
สวย อันนี้มันเข้มแล้วเขาบอกมันดำมาก
อืม
ตรงนี้ก็ดำเนี่ยสกิดตรงนี้เลยค่ะเห็นไหม พี่เห็นไหมเหมือนได้คล้ายอารมณ์เขาเขาโทษโทษนะคะพี่
จุ่มก่อน จุ่มน้ำยา
นะคะ
อารมณ์ประมาณว่าเขาทำลายเส้นด้วยแล้วเขาสไลด์ด้วยเห็นปะ
อืม
เนี่ยลบออกเลยตรงเนี้ยมันเข้ม อืม จุ่มก่อนทางเอามือทางแผลผิว อ่าใช่
อ๋อ
แตะตามเลยค่ะอืมตัวโค้งๆตามเอียงเอียงมีดตามค่ะเบาๆอ่านั่นแหละค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวสึกนี่ไว้ให้
อืม
แค่นี้
อย่าเกินนี้ อ่า โอเคครูเปาแตะไว้ให้ละ
อ๋อหนึ่งเซต
ค่ะลบค่ะ ลบคิ้วหรือล้างคิ้วนั่นแหละค่ะ ลองใช้เองแล้วออกดีมาก
เบาๆ นี่มาเส้นตรงนี้เลยค่ะตรงนั้นพอ
ๆตอนนี้รอลอกแล้วค่ะใช่ออกดีมาก
ตรงนี้นะคะใช่
คือคือจะบอกให้นะว่าอาจารย์ใช้รีจูวี่มาแปดเก้าปีรีจูวี่ก็ดีนะ ข้อเสียมันคือแพงแค่นั้นเองนะ
ใช่ค่ะ
ข้อเสียรีจูวี่คือแพงอย่างอื่นคือดีดีเลิศมาก
จุ่มน้ำยาอีก
เป็นของอเมริกาดีเลิศแต่แพง
อืม ไปเส้นเส้นต่อไปเลย
แล้วแต่ทีนี้อาจารย์มาทำศูนย์จำอ่าจำอ่าศูนย์แก้คิ้วพังจังหวัดละหนึ่ง
เส้นนี้นะใช่ค่ะ ไปเลย
อาจารย์ก็เอารีจูวี่มาทำตลาดไม่ได้เพราะคนต่างจังหวัดไม่นิยมของแพงขนาดนั้นมันไม่สู้ราคา
เบาๆค่อยๆลากค่อยๆลากเบาๆ อืม
อาจารย์ถึงได้ค้นคว้านะคะ
อืม
หาน้ำยา เอาง่ายๆลองน้ำยาไทยมาทุกทุกยี่ห้ออะแต่เราไม่สามารถที่จะโพสต์ตรงนี้ออกสื่อได้นะ เดี๋ยวมันจะโดนฟ้องเอาเรามีทุกยี่ห้อจริงๆนะคะ
อ่ะ เช็ดเช็ดใบมีดก่อน
เราลองมาหมดให้นักเรียนไปอบรมไปซื้อมาเราซื้อเองในเฟซในเน็ตก็เยอะแยะไปนะคะ
เช็ดหน้าใบมีด
แล้วมันมันยังไม่ว้าวอ่ะมันยังไม่โดนสุดท้ายอาจารย์ก็ต้องควักเงินในกระเป๋า
ไปอีกสองเส้น
แล้วก็ผลิตเองนะคะ ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะธรรมธนพรนะคะ
อืมขึ้นขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
ท่านอาจารย์ธนพรทางสุนทรของฟิโอนานะคะ
เบาๆกว่านี้ อืม
ท่านใช้ห้องแลบของท่านผลิตให้เลยค่ะเป็นน้ำยาสามกษัตริย์นะคะ
อือฮึอือฮึ มาเลย
อเมริกาเยอรมันแล้วก็ไทย
จุ่มน้ำยาอีกนิดนึง
มาดูนะคะว่าออกดีขนาดไหนจ้า มาดูนะคะ เป็นก้อนออกมาแล้วนะคะ เขียวๆออกมาแล้วนะคะ
ไปต่อ
แล้วระบบของการทำงานของน้ำยาตัวนี้นะลดปวดลดบวมแก้อักเสบในตัวเลยนะคะ และที่ว้าวกว่านั้นมันเป็นขบวนการของไมโครฟาจแปลเป็นไทยคือมันทำงานมันมีเม็ดเอ่อมีเอ่อมีตัวยา
ดึงออกมา
ไปจับกับเม็ดเลือดขาว
อืม ไปใช่ค่ะ
เส้นนี้
และดึงสีขึ้นมาค่ะ มันว้าวมาก
เส้นนี้เหรอ
ต่อให้ลูกค้ากลับบ้านไปนะคะ ยาที่อยู่ในตัวลูกค้ายังทำงานต่อเนื่องค่ะ ลดปวดลดบวมแก้อักเสบด้วยนะคะ และทำงานต่อเนื่องโดยการดึงสีเป็นขบวนการของไมโครฟาจดึงสี
ง่ายไหม
จากข้างล่างขึ้นมา ได้อีกค่ะ ในผิวเนี่ยทำงานในผิวได้อีก มาทำงานกับเม็ดเลือดขาว ดึงสีขึ้นมาได้อีกค่ะ จับเขาเรียกก็จับเม็ดสีนะภาษาภาษาช่าง
อ่ะเช็ด
เอาเอาอย่าเปิดตาหนู
อ๋อเดี๋ยว จมูกจมูก
อ๋อขอโทษค่ะ
อย่าไปแตะจมูกหนูค่ะ หนูเพิ่งทำจมูกมาค่ะพี่ค่ะ
โอเคขอโอเค sorry sorry ค่ะ
หนูเพิ่งทำจมูก
I'm so sorry
อ่ะทีนี้เอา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 สำลีมาก่อนแป๊บนึงค่ะ
สวย
เบรกแป๊บนึง เอาทิชชู่ก็ได้ค่ะครูเปาหรือสำลีก็ได้ค่ะ
นี่ก็ได้
อ่า แตะขึ้นมาดู นี่ค่ะ เป็นก้อนๆเลยเห็นไหมคะ มันเป็นก้อนๆออกมาอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ นี่ชัดไหมนั่นแหละค่ะ โอเค แล้วทีนี้ที่เป็นดำๆเนี่ยคือออกแล้วเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวมันจะตกเป็นแผ่นออกมา
ออกแล้วเหรอคะ
เช็ดมาทางนี้ทีนี้เช็ดมาทางนี้ปุ๊บ
ใช่ค่ะมันออกค่ะ อ่า
ค่ะ
เราอย่าใช้น้ำยาไปโดนสิ่งที่เราสักไว้ อันนี้ฝีมือนักเรียนสักคิ้วหางเองเลยนะคะ หัวคิ้วลูกค้าเยอะมาก หนูมา lifting หัวคิ้วนะลูก lifting ให้เป็นชมพู่ขึ้นไปเลยจ้า ล้างเสร็จแล้วน่ะ นะ
นี่มันยังไม่ถึง
ดูหัวคิ้วเขาสวยใช่ไหมยัง
ค่ะ
นี่
อีกนิดหนึ่ง
ไม่ถึงขึ้นมาอีก
ปลาย
ค่ะ
ขึ้นมาอีกนิดนึง
ถึงปลาย
ยังไม่ถึง
ย้อนลงก็ได้ค่ะทำร้อนย้อนลงอ่ะถือไว้
พี่แหวกแหวกขนมาดู
แต่คงดูค่ะ
อ่า พี่แหวกบทขนดู พี่เห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นอยู่ค่ะ
แหวกขนดูอ่า
อืมมันยังพุ่งยังไม่ถึง
แล้วก็ตามค่ะตามเส้น
อ๋อนี่เส้นเส้นนี้แต่เส้น
เห็นไหมเส้นข้างบนยังไม่ถึง
อืม
นี้ยังไม่ถึงค่ะ
เห็นไหมอ่าไปอีกนิดนึงค่ะ นั่นแหละ
เส้นนี้หน่อยนะคะ
อ่า ขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะ
สองสามเส้น
อืม
เจ็บเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไร
จุ่มน้ำยา
ลูกค้าสักมานานแต่ดำมาก
ปลายปลายอ่ะปลายปลายข้างบน
ผสมได้ไหมคะ อาจารย์แนะนำนะคะว่าให้คุณใช้เป็นสูตรๆไปผสมกันเลยค่ะ
ตรงนั้นพอแล้ว อืม
ถ้าสมมติว่าคุณเห็นเขียวๆเข้มๆ
อืมนั่นแหละ
คุณก็แล้วดูผิวหน้าลูกค้าแข็งแรงอย่างน้องคนนี้เขาอายุยี่สิบกว่าเนี่ย ผิวหน้าเขาแข็งแรง ดูก็รู้ว่าผิวหน้าเขาธรรมชาติมากแข็งแรง
มาข้างหน้าทางนี้อืม
ไม่ได้เป็นแบบคนผิวหน้าไม่แข็งแรงคืออะไรเป็นสเตียรอยด์มันจะแดงๆนะครูเปล่านะ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นแดงๆมีเส้นเลือดฝอยเต็มหน้าไปหมดเลย แตะนิดเดียวก็แบบ
เวลาจุ่มทำไง
แสบๆร้อนๆนั่นคือสเตียรอยด์นะคะ
จุ่มอย่างนี้เลยค่ะจุ่มปุ๊บ
จำเยอะๆเลย
แล้วก็มาแตะที่ผิวก่อนกดลงไปนิดนึงแล้วค่อยๆสะกิด
อ่าแต่ให้มีน้ำน้ำก่อน อ่า โอเคนะคะ
ย้อน
คือ คือแบบว่าถ้าผิวแข็งแรงแล้วสีเขียวๆอย่างเงี้ย ใช้ for body ไปเลยค่ะ
อืม
for body ไปเลย ถ้าผิวแข็งแรง
เห็นปะพี่มันเห็นไหม
คำการใช้ for body ได้คือหนึ่งต้องเป็นสีสักตัว หรือต้องบอกว่าหรือนะ หรือเป็นสีเคมีเข้มๆนะครูเปาแต่ผิวแต่ผิวลูกค้าแข็งแรงถูกปะแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าเข้ามา
เข้มดำๆค่ะ
อ๋อ ทำใบ consult กรอกประวัติ อ๋อ ลูกค้าเป็นเบาหวานค่ะ เป็นลิ่มเลือด เป็นสเตียรอยด์หน้าผุพัง เป็นสิวเต็มไปหมด หน้าบางมาก
นั่นแหละคือออกแล้วนะ
คุณก็ใช้ for face แค่นั้นแหละค่ะ นะคะ มันอาจจะออกครั้งเดียวไม่หมด อาจจะเป็นสองครั้งออกก็ก็ต้องอดทนอะเนาะ
ใช่ค่ะ
บางคนเราสักสีเคมีมาแต่ว่าหน้าเป็นแบบสเตียรอยด์ไงครูเปา
อืมวางไว้ตรงนั้น
หรือเป็นเคมีเป็นแบบเป็นเป็นเบาหวานเราต้องใช้ for for face เนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องดูผิวประกอบด้วยนะ
ใช่แล้ว
ดูผิวประกอบกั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 บอ่ากับกับสีอะ
ค่ะ
เราถึงมีเอาง่ายว่าสีสูตรอ่อนโยนกับเข้มข้นละไป
ใช่
อืม คุณอยากผสมผสมกันก็เรื่องของคุณเถอะแต่จริงๆไม่แนะนำให้ผสมกันนะ ใช้ของใครของมันไปเลยตอนนี้ขายขวดละอ่ะ
เก็บข้างบนให้
ห้ามิลลิลิตร หกร้อยบาท สามสิบเอ็ด นี้เลิกค่ะ เลิกขายราคานี้แล้วนะคะ เพราะอาจารย์ขายขาดทุนนะคะ ต้นทุนขวดหนึ่งแปดร้อยบาทต่อ ห้ามิลลิลิตร นะคะ เพราะว่าขวดหนึ่งสิบ สิบห้ามิลลิลิตร สามพันเก้าร้อย
นี่ค่ะ
บาทค่ะ
แหวกขนอย่างนี้
น้ำยานอกนะคะ ไม่ได้น้ำยาไทยนะคะ ที่ทำทำกันอยู่เนี่ยนะคะ รีจูวี่ สิบมิลลิลิตร ห้าพันแปดร้อย อาจารย์ใช้ดีมากใช้มา แปดเก้า ปีแล้ว แต่ราคามันสูง อาจารย์ก็ถึงมาผลิตเองนะคะ ผลิตเองก็คือ สิบห้ามิลลิลิตร เลยค่ะ รีจูวี่ สิบมิลลิลิตร ห้าพันแปดร้อย ของเรา สิบห้ามิลลิลิตร สามพันเก้าร้อย นะคะ ต้นทุนก็ปาไป สองพัน กว่าบาทแล้วนะคะ ทีนี้เรามาแบ่งเป็น สาม ขวด นะ ต้นทุนก็ตกขวดละ แปดร้อย แต่อาจารย์ขายแค่ขวดละ หกร้อย บาท นะคะ คือ ต้องบอกว่ายอมขาดทุนขวดละ สองร้อย เพื่อทำบุญนี่แหละ เอาตรงๆเลย ช่วยช่างนะคะ คุณสามารถซื้อได้แค่สองขวด ซื้อสี่ห้าขวดก็ไม่ขายค่ะ ดิฉันขายให้ได้คนละสองขวดเท่านั้นสำหรับ tester นะคะ tester ขวดประมาณ เมื่อกี้อยู่ไหนครูเปาเอาอยู่นี่ค่ะ tester ดิค่ะ tester ดิค่ะ ขวดอย่างนี้เลย ขวดจริงเลยค่ะ แต่ให้ ห้ามิลลิลิตร ขวดจริงแบบนี้เลยค่ะ มีกล่องให้เรียบร้อยนะคะ มีกล่องสวยๆให้เรียบร้อย นะคะ ห้ามิลลิลิตร ค่ะนะคะ ให้
จะได้
ไปเลยค่ะ ห้ามิลลิลิตร ให้ไปเลยนะคะ หกร้อยบาท ต้นทุนแปดร้อย ปกติเราต้องขายอยู่ประมาณพัน พันสามถึงพันห้า ถ้า ห้ามิลลิลิตร ถ้าทำบรรจุขวดอะนะ ต้นทุนมันก็แปดร้อยแล้ว ต้องขายได้กำไรก็ต้องขายพันกว่าบาท แต่อันนี้คือขายขาดทุนละสองร้อยถือว่าช่วยนะคะ อาจารย์อยู่ในบริบทที่เป็นครูก็อ่ะอยู่ในอาชีพนี้ก็ช่วยแบบนี้แหละ บางทีก็ไลฟ์สดเนี่ยให้คุณอยู่เนี่ยก็คือได้บุญแล้วเนี่ยที่ทำทำกันอยู่เนี่ย ไอ้ขายของมันก็เป็นธุรกิจอย่างนึง ไอ้เรื่องช่วยคนมันก็เป็นอีกธุรกิจเป็นเป็นบุญอีกอย่างนึงนะ ทำงานไปด้วยก็ทั้งทำบุญไปด้วยมันก็พร้อมๆกันไป นะคะ
อืม
เห็นไหมออกมาเป็นไอเนี้ยเลยเนี่ย เอา cotton bud ครูเปา cotton bud เกลี่ย อ่ะ cotton bud เกลี่ยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวอันนี้คือดำๆนี่คือสีลอยขึ้นมาอีกนะคะ นาดเกลี่ยเกลี่ยเลยค่ะ เป็นก้อนเลยจ้า เออเนี่ยจะเห็นชัดกว่านี่ค่ะ เป็นก้อนเลยเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ ปิ้นขึ้นมา ขอดูก้อน cotton bud หน่อยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยออกมาเป็นก้อนๆเลยเห็นไหมคะเนี่ยเขียวๆเนี่ย
ออกไปแล้วรอบหนึ่งนี้รอบสอง
นี่รอบสองนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้หัวคิ้วเดี๋ยว before after จะให้ดูอ่ะ พี่พี่พี่เอ๋มาถ่ายถือแป๊บนึงเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูที่งานที่ลอกแล้วนะคะ ทั้งตา ตาก็ทำได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอาจารย์เอารูปมาให้ดูสักครู่ ดึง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 โทรศัพท์อาจารย์อีกเครื่องนึงหายไปใส่
เนี่ยค่ะเดี๋ยวพอเวลามันลอกนะคะ
อืม
มันก็หลุด
ครูปานโทรศัพท์อาจารย์อีกเครื่องนึงไปไหน
ยก แผงเลย ฮะ
โทรศัพท์อีกเครื่องนึงอาจารย์
ไม่ได้อยู่นี่ไงอาจารย์
จริงเหรอ เอาอยู่นี่ ตายแล้วชีวิต น่าสงสาร แก่แล้วเนาะ <laughs> ก็ลืมหน้าลืมหลังไป
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
เดี๋ยวเห็นไหมคะ สีมันลอยขึ้นมาอยู่ข้างบนเวลา
อ่ะ
ลอยขึ้นมา
ลอกก็
จะให้ดูจะให้ดู
ใช่ค่ะ
ยกแผงนี้เลย
อันนั้นคือทำแต่นี่มาให้ดูอย่างนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อืม ค่ะ
อืม นี่ค่ะ เห็นชัดไหมคะ สักขอบตาดำๆอย่างนั้นนะเห็นไหม
อ้าว นึก
ไลฟ์สดด้วย
นึกว่ากรีดอายไลเนอร์
ดูเขาดูเขาเขาเขาสักเลยน่าน่ากลัวไหม
นึกว่าเขาเลอะอายไลเนอร์ค่ะ
น่าสงสารมากพอล้างไปเสร็จแล้วเนี่ยข้างล่างนี่ค่ะ
เขาเขาสักมา
อันนี้รูปข้างล่างคือมันลอกแล้วนะคะ
โอ้สุดยอด
คนนี้ไลฟ์สดด้วยไปดูค่ะนะชอบครูปาเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนั้นไลฟ์สดด้วยครูทรายไม่ล้างหรืออาจารย์ล้างตอนนั้นจำจำไม่ได้
อ๋อ
อาจารย์อาจารย์เป็นคนล้างอาจารย์เป็นคนล้างอะไลฟ์สดอยู่ในเฟซเรานี่แหละไปดูได้เลยค่ะนี่ค่ะรูปที่ออกมา เนี่ยค่ะชัดเจนไหม
ชัดเจนสุดยอดค่ะ
คือเราล้างตรงตรงหางนี้แล้วเราล้างข้างบนด้วยค่ะ
ค่ะ
เก็บ curve ข้างบนด้วยแล้วให้มันเหลือแค่ตรงเนี้ย
อืม ล้างแบบสร้างทรงเลยนะคะสุดยอด
ใช่ล้างแบบสร้างทรงในตัวเลยล้างแบบสร้างทรงใน
ๆ
ตัว
Two in one มาก ๆ ค่ะ
ใช่ทีนี้เอามาดูของทีนี้ของผู้หญิงคนนี้บ้างนะคะ ของพี่คำนางอะดูภาพนี้ชัดเจนอะ ของพี่คำนางมาอย่างนี้ล่ะ
โอ้โฮ
ทำไปสิบเอ็ดครั้งนั่งสารไหม
น่าสงสารมากค่ะ
สิบเอ็ดครั้งพังอย่างนี้หมดเงินไปแสนกว่าบาท
ค่ะ
จะฆ่าตัวตายมารอบล้างออกค่ะเขียวๆอย่างเงี้ยเพราะมันมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะมันมันเขียวแบบทุเรศเลย
นั่นน่ะ น่ากลัวมาก ค่ะ ค่ะ
ล้างไปสามรอบนะคนเนี้ยสองหรือสามนะครูเปา
ค่ะ
สามรอบเนาะ
สามค่ะ
แล้วขึ้นโครงเห็นไหมคะ
ค่ะ
นี่กล้องปกติเห็นเห็นรอยไหมคะไม่มีแอปนะคะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
เนี่ยค่ะเห็นไหมนิดนึงเห็นรอยนิดนึงเห็นไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยรอยจากเนี้ยจากเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยดีแค่ไหนแล้วอ่ะ
เห็นไหม โอ้ สุดยอดแล้วค่ะ
สวยมาก
เป็นบุญแค่ไหนแล้วแค่นี้เห็นไหมเราใช้กล้อง
ค่ะ
กล้องปกติพี่พี่เอเห็นป่ะว่าเราไม่แต่งภาพเลย
ค่ะ ไม่ได้แต่งค่ะเพราะเอเห็นภาพที่แท้จริงใช่
เนี่ยมีรอยเก่าที่มันเป็นนิดๆหน่อยๆ คือเป็นเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีไม่มีรอยเลยเป็นไปไม่ได้
ตอนนี้ไม่เอา
เหลือแค่นี้บุญ
ค่ะ
เพราะข้างนี้ไม่แทบมองไม่เห็นแล้ว
หัวไหมนี่ ถือว่าสุดๆแล้วนะอาจารย์ว่า
สุดยอดแล้วค่ะ เปลี่ยนชีวิต
ข้างนี้โอเค
เออจากจากเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยจะไม่ให้มีรอยเหรอแล้วไปแล้วไปแต่งภาพหลอกลวงไม่ต้องเป็นแต่งค่ะเอาจริงๆอย่างนี้แหละ
แล้วค่ะ ค่ะ ใช่ ดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องไปหลอกลูกค้าเอาแบบนี้เลยให้รู้ไปเลยว่าอ๋อนี่ไงมันมีรอยนิดนึงนะคะเพราะว่าหนังผิวหนังคุณมันไปหมดแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะ
ใช่เนี่ยให้มันแล้วเรามาสร้างโครงได้ขนาดนี้บุญแค่ไหนแล้ว ถูกไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
นี่คือเย็นจนแบบสภาพแบบหมอไม่รับเย็บกันแล้วนะ ได้มาขนาดนี้ถือว่าบุญสุดๆแล้ว จากผิวหน้าที่เขาแบบเครียดอ่ะพอเขาล้างคิ้วไปเขาหายเครียดแล้วหน้าเขาดีขึ้นแล้วเขาเอาฟิวหน้าไปใช้นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือหน้าเขาดีขึ้นเยอะมากเลยเขาไม่เครียดแล้วไง
ค่ะ
มันก็ทำให้เขาแบบ
อยู่ใน YouTube คนนี้
อยู่ใน YouTube ใช่ไลฟ์สดมาตลอดเลยคนนี้นะคะ
เสร็จแล้ว
อ่ะเปลี่ยนชีวิตค่ะ
อืม
เป็นชีวิตเห็นไหมคะ
นั่นน่ะ
เห็นไหมคะเปลี่ยนชีวิตไปเลยค่ะ
สวยเปลี่ยนชีวิต ล้างคิ้วเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ใช่ ใช่คือคือคือถ้าเราทำได้แบบนี้เนี่ยค่ะ เนี่ย รอยยิ้มมีมาเลย
ล้าง ล้างคิ้วขั้นเทพ
ด้วยฝีมืออาจารย์กับครูเปาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่แหละคนนี้แหละเนี่ยน้องเหมือนกันเดี๋ยวลอกจะมาให้ดูนะคะ
สุดยอดสุดยอด
จะมาให้ดูว่าเป็นยังไงเห็นไหมหางคิ้วแหลมมากให้น้องเขาดูซิ
แต่แต่ตอนนี้ก็เห็น มีมีมีแบบว่าแบบเห็นความแตกต่างนะคะ
นิดนึงนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นความแตกต่างในระดับนึงแล้ว
ขอให้ดูหางอย่างเดียวตอนนี้ดูหางดูทรงอ่ะโทษนะคะน้องน้องจับดูก่อน
อ่ะให้น้องดูก่อนถืออะไรลูก
ถือเองดูเอง
สวยไหม
ใช่ไหมเดี๋ยวหัวคิ้วลอกออกก็จางเลยค่ะ ตอนนี้เป็นแผลอยู่
สวยไหม
ตรงตรงนี้มันก็จะลอกออกเป็นลายเส้น
เออ ใช
ใช่
ใช่ไหม
่ลอกออก อันนี้ก็จะอันนี้คือไม่มีอะไรไม่ต้องซีเรียสอันนี้คือรอยเก่าหนูนั่นแหละ
ไม่สวยแล้วอืม
เพราะข้างนี้มันจางข้างนี้มันเข้มเราก็ต้องล้างข้างที่มันเข้มดูโครงคิ้วสิไม่ต้องเขียนคิ้วแล้วลูกทีนี้ ดีใจไหม
ปัดเอา
ตัดเอาใช่สวยๆนะคะ โอเคค่ะใครอยากได้น้ำยาล้างคิ้วตอนนี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่ให้อีกแล้วเพราะมันก็พัน เราให้กันแบบพันกว่าขวดแล้วอาจารย์ขาดทุนพันกว่าขวด หมดเงินไปกี่แสนแล้วเนี่ยแค่น้ำยาตอนนี้นะคะ
มาสอนหมัก สีทองคำเนี่ย
ตอนนี้นะคะ ให้คนละสองขวดมี for face กับ for body ให้แค่คนละสองขวด ห้ามิลลิลิตร ขวดละหกร้อยนะคะสามสิบเอ็ดนี้ไม่ขายราคานี้แล้วนะคะ บอกก่อนนะคะ ไม่ขายราคานี้แล้วนะคะ วันที่หนึ่งต้นไปก็ขายราคาเต็มแล้วนะคะ ปกติแล้วก็มีศูนย์จำหน่ายทั่วๆไปทั่วประเทศนะคะ เรามีตัวแทนนะคะอ่ะทีนี้หมักคิ้วค่ะครูปาก็จะหมักสีคิ้วสอนหมด
นางแบบนี้โชคดีมากทุกอย่าง
พี่เอ ใช่ใช่นางเอกโชคดี
คิ้วทองคำคิ้วมงคลคิ้วคันเทพเอได้หมดเลยวันนี้เอโชคดีมาก
เออโชคดีมาก พี่เอจะมาแอบมองเฉยๆที่ไหนได้เป็นไงล่ะ
คือไม่ต้องเยอะขนาดนี้นะนี่ คือบีบเลย
คือคนเรียนที่อื่นมาแล้วเขาจะบางทีเขาเอ้ยมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
ข้างนี้หมักไม่แดง
หรือบางคนคนไม่เคยเรียนที่อื่นมาก่อนเลยนะมาเรียนกับเราหาว่าแพงนะห้าพันเก้าเนี่ยแพงจังเลย แต่คุณหารู้ไหมคุณทำมาหากินได้เลย ถ้าไม่มีพื้นฐานก็สองวันนะคะ ห้าพันเก้าสองวันหมื่นเนี่ยค่ะ
ค่ะอยากจะบอกว่าเอว่าถูกมากค่ะเพราะว่าคือสอนเชิงลึกเชิงจริงเอาประสบการณ์คนยี่สิบสามสิบปีมาพูดเลยค่ะเอาแบบว่า
ค่ะ อาจารย์ก็ยี่สิบปีเนี้ย <laughs> ยี่สิบปีเนี้ย ลองผิดลองถูกมาเยอะค่ะ
จนกว่าจะลอก
อืม ลองผิดลองถูกมาเยอะค่ะนะคะ เนี่ยครูปาวสอนอย่างนี้เลยค่ะ จับมือกันแทบจะจับมือกันทำเลยเนาะ
สวยไหม
ได้คิ้วมงคลไปด้วยค่ะ
ใช่ ได้ยิ้วโง่เฮงไปเลยอ่ะ ให้พี่ตุ๊กอยู่แปดทองให้เลยนะเนี่ย <laughs> อ่า ให้ใช้สีทองคำนะครูปาวนะ
ค่ะทองคำ
หนึ่งศูนย์หกกับหนึ่งศูนย์เก้านะคะผสม
ผสมกันแล้วก็เช็ดแค่ขอบขอบ
ตัวนี้จะเบรนสีให้ดูละมุนค่ะ ถ้าเป็นธรรมชาติ ถ้าในเรื่องของโง่เฮงก็คือรับทรัพย์ค่ะ
ปังปังรับ
ปังๆรับทรัพย์ไปเลยถ้าเรื่องโง่เฮงนะคะ อ่ะทีนี้ให้พี่เอมามาหมักข้างนี้ทีนี้อ่ะพี่เอมาหมัก
แล้วก็เขียน อย่าให้โดนแผลนะข้างนี้นะ
ให้โดนแผลนะ อ่ะลองดูค่ะ
นะคะแล้วก็เช็ดแค่ขอบขอบ
ไหมคะครูทำให้ดูเลยทีนี้ข้างนี้พี่เอค่ะนี่คือการสอน private ของครูเปา ระบบโรงเรียนเราไม่ใช่สอน private แล้วมานั่งเล่นโทรศัพท์นะเราให้นักเรียนทำไม่ใช่นะ จับมือกันทำเลย อ่ะทำกันเลยค่ะ
ส่งมอบ
ส่งมอบ นั่งตรงนั้นแหละค่ะนั่งตรงนั้นแหละนั่งตรงนั้นแหละแล้วเอียงหัวลูกค้าไปค่ะพี่อย่าให้โดนแผลนะคะอ่า
หมักแค่บริเวณจากกลางถึงหางก็พอ
อ่าค่ะ สีคาราเมลนะคะอันนี้มันเป็นสีของอะไรคะครูเปาอัลฟา
นวดไปข้างหลังเกลี่ยไปข้างหลัง สีอัลฟานาโนค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าสีเรานะคะ มาจากอเมริกานะคะ สีมาจากอเมริกามีใบ certificate ใครซื้อสีมีทุกคน และทำที่โรงงานของเยอรมันเป็น Dermatest นะคะอัลฟานาโนแท้เป็นแบรนด์ของอาจารย์นกแก้วเองนะคะ อาจารย์ทุ่มทุนสร้างขายนาผืนน้อยเอาไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นนะคะทุ่มทุนสร้างคือแบบถึงขั้นต้องแบบกู้ธนาคารทำเลยนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ มันลงทุนเยอะมากทั้งเครื่องทั้งสีนะคะ
เสร็จแล้วก็
คืออยากได้ดีๆอยากได้ pigment ดีๆ อยากได้สีนาโนที่เป็นแบบระดับโลกกันมาใช้อะไม่ใช่มาใช้แบบว่าสีจีนก็แก๊กกันแล้วเขียวกันอยู่เนี่ยไม่ใช่ เครื่องก็ดีสีก็ดีอยากให้มันดี แล้วน้ำยาตอนนี้ว้าวยิ่งกว่าคือน้ำยาค่ะ อาจารย์ทำได้แล้ว ตอนแรกก็จะไม่ทำน้ำยาเนี่ยเพราะว่าใช้ดูจูวี่อยู่เนาะแต่ว่ามันราคาสูงก็เลยอ้าวทำก็ทำอ่ะทำแต่ลงทุนก็สูงอีกนั่นแหละ เพราะต้องใช้ยานอกนะคะ แล้วก็แลบห้องแลบไทยนะคะ เป็นห้องห้องแลบของอาจารย์ธนพรนะคะ มีคุณหมอนะคะ คุณหมอแพรเอามีคุณหมอแพรเป็นที่ปรึกษานะคะ เป็นหมอแล้วก็ถ้าปรึกษาด้านกฎหมายก็เป็นพี่หมูนะคะ
มันจะเป็น
พิชิตชัย ส่วนหมอแพรจะดูแลเรื่องผิวหนัง ส่วนอาจารย์ธนพรนะคะ จะเป็นคนผลิตน้ำยาให้เรานะคะ คนสวย เป็นห้องแลบของอาจารย์ธนพรเองนะคะ เราจะมีที่ปรึกษานะคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆมาทำกันเล่นๆนะ <laughs> คือทำจริงจังมากนะคะ ทำในแลบอย่างดีเลยค่ะนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางต้องต้องบอกแล้วค่ะถือว่าเราดูแลผิวหน้าอาจารย์แนะนำเครื่องสำอางเวชสำอางฟีโอนาค่ะ ใครสนใจอยากให้หน้าสวยเป๊ะๆนะคะ เหมือนครูบาอาจารย์นะคะ สวยในรูปแบบของเราเนาะทักเข้ามาได้ค่ะ สวยรูปแบบของเราเนี่ยทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะเอาน้ำยาล้างคิ้วนะคะ ใครไม่ทันจะเสียดายมากๆสามสิบเอ็ดนี้หมดเขตแล้วนะคะวันที่หนึ่งเริ่มเป็นต้นไปอาจารย์ขายราคาปกติเนาะเพราะเราขายราคาเซลล์ตัวนี้นะน่าจะสองเดือนกว่าๆแล้วค่ะ สองเดือนครึ่งแล้วนะคะ ที่อาจารย์ขายราคาแบบว่าขาดทุนขวดละสองร้อยเนี่ยนะคะ คือทำบุญร่วมกันเนาะอยากให้ช่างได้ใช้ของดีๆนะคะ
นั่นแหละ
โอเคนะ ใครสนใจจะซื้อเครื่อง ซื้อสี ซื้อน้ำยาล้างคิ้ว หรือนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาดูฝากกดแชร์หน่อยได้ไหมคะ คนละหนึ่งแชร์นะคะ นะคะ ใครอยากเรียน private กับครูปาวนะคะ เมื่อกี้พี่เอ๋พูดเองเลยไม่ได้ขอให้พูดเลยนะ เอ๋บอกว่าคุ้มมาก เรียนมาสองที่ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยพี่เอ๋บอก นี่ได้แบบว่าได้ทุกอย่างได้ทั้งคิ้วใหม่คิ้วเก่าได้ทุกอย่างเลยนะคะ สนใจก็ทักอินไลน์ inbox เข้ามาได้หรือ add ไลน์เบอร์ครูปาวนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ หก ห้า สี่ สี่ เก้า หรือ add ไลน์จานุแก้ว ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด แปด สอง เก้า สอง สี่ สอง หรือ inbox เฟซบุ๊กได้ค่ะ สวัสดีค่ะ